และทั้งโลก สองนางร้ายเพื่อนซี้ปิดโซเชียลล่าสุดบวชแล้ว เป็นสองสาวเพื่อนซี้ที่ไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดแอร์แม้ว่าทั้งคู่นั้นจะมีลูกและมีครอบครัวแล้วแต่ก็ยังหาเวลาว่างมาเจอกันบ่อยๆสำหรับเนย โชกา และกระเอเต สุภักษรอ ล่าสุดทั้งคู่ได้ลาโลกโซเชียลและทั้งโลก บวชเป็นเวลาสี่วัน สามคืน โดยเนยได้ออกมาพบภาพคู่กระเอเตพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า เรามาปฏิบัติธรรมสามคืนนะคะ ใครมีอะไรด่วนติดต่อเบอร์ผู้จัดการใต้โปรไฟล์นะคะ และกระเอเตได้โพสต์ภาพเดียวกันพร้อมเอเคปชั่นว่ากระแกและน้องเนย ขอลาปฏิบัติธรรมสามคืนสี่วันแอดโนอีโคทีขอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีอะไรด่วนติดต่อผ่านพี่บุเลยนะคะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาอนุโมทนาบุญ